วันนี้มาทานไอศครีมโยเกิร์ตนะคะ เดี๋ยวลองมาเรียนภาษาจากเมนู ของทางร้านนี่เขาทำออกมาน่ารักมากเลย โยเกิร์ตในภาษาเวียดนามก็คือเป็น sữa chua นั่นเองนะคะ อันนี้โยเกนอันนี้ชื่อยี่ห้อ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ ไซส์เล็กเริ่มที่ 60,000 ดง ไหนอันนี้ ราคาอันนี้เขามีเป็น อ๋อมีอันนี้เป็น2ด้านนะคะ ด้านนี้จะเป็นไอศกรีมเฉยๆไม่ได้ปั่นรวมกับอะไร อันนี้ก็คือจะปั่นรวมกับพวกผลไม้ราคาก็จะเริ่มแพงขึ้นมาหน่อยที่ 70,000 ลองมาดูอันที่กินวันนี้นะคะไซส์เล็ก 60,000 ดง น่าจะเป็นอันนี้แหละมั้ง เนี่ยนะคะ 60,000 แล้วก็มันจะมีพวกท็อปปิ้ง ต่างๆนี่เขาบอกว่า thêm thức ăn kèm tươi khô นะคะก็คือเพิ่มพวกท็อปปิ้งลงไป tươi ก็คือแบบสดถ้าแบบสดนี่จะถูกหน่อย Mỗi phần 5.000 5,000 ดงแต่ถ้าเป็นแบบแห้งนะคะ khô ก็จะเป็น 10,000 นี่ค่ะตัวอย่างของพวกท็อปปิ้งของเขามี nha đam ก็คืออะโลเวรามี dừa สับปะรด xoài มะม่วง nhãn เป็นลำไย nho khô ลูกเกดแห้ง Lá hạnh nhân อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นอัลมอนด์แล้วก็อันนี้แพงหน่อย Ngũ cốc hương trái cây ngũ cốc ก็คือเป็นพวกธัญพืชนะคะ แต่ว่าจะเป็นธัญพืชแบบว่ามีรวมพวกผลไม้ด้วยมี bánh โอรีโอเหมือนบ้านเราเลยแล้วก็พวกแบบช็อกโกแลตต่างๆจะเห็นว่าคำพวกนี้จะขึ้นต้นด้วยคำว่า viên หมดเลยเพราะว่า viên เนี่ยก็คือแทนคำลักษณะนามที่หมายถึงเป็นเม็ดนะคะ แล้วก็ sô cô la ก็คือช็อกโกแลตออกเสียงว่า sô cô la เนี่ยค่ะก็จะมี đen มี sô cô la đen ช็อกโกแลตดำถ้า trắng ก็เป็นสีขาวนะคะมี dâu ก็คือเขาบอกว่าเป็นน่าจะผสมสตรอเบอรี่อยู่ในช็อกโกแลตด้วยแล้วก็มี bạc hà ที่หมายถึงพวกใบมิ้นท์นะคะราคาสูงใช้ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนานๆกินที เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะมีแบบปั่นด้วยแล้วก็มีแบบ เป็นชาเขียวเนี่ยเดี๋ยวลองดูบรรยากาศร้านนี่เป็นแบบนี้ นี่ร้านนี้ แล้วก็นี่ฝั่งตรงข้ามมีร้านอาหารไทยเอ็กซ์เพรสด้วยค่ะ ค่ะนี่บรรยากาศรอบๆลืมบอกว่าอยู่ที่ห้าง AEON Mall นะคะ อยู่ทางฝั่งของลองเบียนค่ะ ข้ามสะพานมา เป็นห้างที่ใหญ่ ใหญ่มากเลยอะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเซ็นทรัลเวิลด์ โอเคค่ะ วันนี้ก็เรียน ภาษาเวียดนามเล็กๆน้อยๆนะคะขออีกคำหนึ่งคำว่า thực đơn ค่ะ คือเมนูนะคะ เวลาที่ เข้าร้านแล้วจะขอเมนูก็ใช้คำนี้เลย thực đơn ค่ะ